สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูบานเลื่อน3รางสีดำนะคะ สีขาวเราก็รีวิวกันไปหลายชุดแล้ว งาน3รางหรือว่าจะเป็น งาน3รางไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาวก็ไม่ต่างกันนะคะชุดนี้เป็นงานกั้นห้องค่ะก็ กว้างอยู่ อันนี้เป็นงานเป็นแต่งลูกฟักนะคะ แต่งเส้นลูกฟักสีดำกระจกเขียวใสแล้วก็ ข้างในบานก็เสริมเหล็กทุกชุดเหมือนเดิมค่ะ บานเลื่อน3รางของสเปคชุดนี้จะล็อกได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็เปิดได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเลื่อนอิสระนะคะ บานเลื่อน3รางส่วนมากเราจะทำเป็นแบบเลื่อนอิสระ จุดล็อกก็เป็น Multi-Lock เหมือนเดิมค่ะ ถ้าสูงประมาณ2เมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นระบบล็อก Multi-Lock ก็คือมีจุดล็อกหลายจุด อันนี้ก็มี1จุด2จุด3จุด4จุดนะคะ ก็มี3ราง แล้วก็สามารถเลื่อนได้อย่างอิสระ เดี๋ยวรวบฝั่งนี้ให้ดูนะคะ รวบไว้ตรง กลางแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ก็จะสามารถที่จะรวบไปฝั่ง ซ้ายหรือขวาได้ หรือรวบไว้ตรงกลางแบบนี้ก็ได้ ก็ ล็อกได้ทั้งสองฝั่งค่ะ งานก็รับประกันน้ำไม่เข้า 100% นะคะ งานการติดตั้งของเรา สวยค่ะ จะเลือกเป็นแบบกระจกเปลือย หรือเป็นกระจกแต่ง ลูกฟักอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่คือแต่งเส้นนะคะ ถ้างานเพิ่มไอการตกแต่งเส้นอย่างนี้ก็จะเพิ่มจากราคากระจกเปลือยขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวไปชมมุมมองจากข้างนอกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอเค ฝั่งนี้จะเป็นกุญแจล็อกนะคะ อันนี้กุญแจก็เก็บไปแล้ว นี่คือรูปลักษณ์ของอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ก็ ดูจุดเชื่อมดู อันนี้ก็เป็นตัวกันกระแทกนะคะ เวลาเราเลื่อนบานฝั่งนี้ไป ก็ จะมีติดตั้งตัวกันกระแทกแบบนี้ให้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ อุปกรณ์ของเรา ก็ ตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นมือจับ อันนี้เรียกแบบล็อกครึ่งวงกลมนะคะ ซึ่งจะไม่ได้ใส่ตัวกุญแจล็อกตรงนี้ แต่จะเป็นมือจับแบบครึ่งวงกลม สะดวกในการใช้งาน นะคะ รวบ มาฝั่งนี้ ใช้กั้นห้องหรือว่าเป็นบานภายนอกก็ได้ค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามใช้สะดวก ของเราจะทำเป็นหลักก็คือมีสีดำกับสีขาวนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เป็นผลงานการติดตั้งผลิตและติดตั้งของบริษัท LMK UPVC 2020 จำกัด ขอบคุณค่ะ